เป็นเมนูในใจของใครหลายๆคนนะครับสำหรับตำหนุนนะครับ ก่อนอื่นตำพริกเครื่องก่อนนะครับใส่ลงไป ตำ ตำแล้วเป็นเรียบร้อยแล้วเอาหนุนใส่ลงไปเลยดีกว่านะครับใส่หนุนลงไป นี่ ปุ๊บตั้ง นี่ ค่อยตำต่อต่อไป เอาแคบหมูใส่ลงไปนะครับโป๊ะ หนุนเดี๋ยวเขาตามร่วมกับพริกเครื่องแล้วก็แคบหมูแตกเป็นโขบเป็นขาบนะฮะไฮมากหมูบดก็ใส่ลงไปเลยนะครับวันนี้เขาจับใส่นะครับไปลูกโจโลโจโลแล้วเมาะตั้งหม้อขางลงไปเลยขั้นตอนต่อไปเอาไปยังไง
เจ้ามาเจ้า
เขาจะฮือแม่ครัวใส่ชุดอันเซ็กซี่นี่แสดงฝีมือในการ เจ้าหนุนนะครับ แม่พันเลยปึ๊บ กระส้ม อ่าเนียนแค่ส้มก่อนนะครับเนียนให้มันสุกก่อนเนาะ ใส่ลงไป สำหรับเครื่องปรุงเขาติขาดได้น้ำปลาห้า รสดี แล้วก็ผงชูรสนะครับรสดีกึ่งจอนช้า
เอาละ
เอาละผงชูรสกึ่งจอนช้าขาดได้ รวย น้ำปลาห้าปรุงรสนายพลนะครับแซ่บนัวบอกเค็มตัวนะครับใส่ลงไปเหียน้อยหนึ่งเพื่อความนัว จ๊อก
เอาละใส่ใบมะกรูดนะ จะหอม
จิ้มก่อน น้ำกี่เปอร์เซ็นต์ไปนี่
เขาบ่เส้นค่ะ
อะไรก็สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์กัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ล้ำขนาด
ล้ำขนาด
แล้วแล้วเนาะสำหรับตำนูนของคุณแม่ทองใบนะครับจะจิ้มเขากัน อืม ล้ำสำหรับตำนุนใส่แคบหมูนะครับ หอม